อันนี้โคตรเหนื่อยเลย
สวัสดีครับผม วันนี้ก็TTL นะครับ มาปั่นที่กาญจนบุรีครับมาเหมือนเดิมครับพี่ป๊อป
เดี๋ยวเนิน5 โลแรกยัดเลยนะครับ
นี่เป็นไงครับผม
ไม่ต้องลีลา
เป็นไงครับผม
ลุงตู่คือเป้าหมาย
วันนี้ก็มาครบครับผม เต็มที่มีแค่นี้
โอ้ได้พอไหม
ครับ แบบคนเหมือนเดิม
วันนี้ก็
ผมเก็บตกครับ
ปั่น น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับผม เหมือนเดิม ชิวๆหรือเปล่า
เก็บตกคนสุดท้ายครับ
ไงครับ ตอนนี้ยังอยู่ครบนะครับผม <laughs> อยู่ครบดูหน้าดูตากันก่อน
ใครอยู่กับผมบ้าง
โอเค
ใครอยู่กับผมยกมือขึ้น
พี่เล็กเป็นไงครับ วันนี้ซ้อมมา 18 ชั่วโมงครับ สัปดาห์นี้
โปว่าไงโป
โป เงียบครับ เงียบครับ
โอ้บอกเดี๋ยวค่อยดู สถานการณ์ก่อน
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
มีสูบเข้าอ่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น กิโลที่ 25 แล้วครับ เหลือ 3 คน
นิ้วหน่อยเหนื่อยเว้ย เหนื่อย
โห
ไม่เคยนี่
วันนี้ทั้งหมดต้องขับต้องขี่ 90 โลนะครับ มี 25 โล พี่สมชาย ครับ เนินเยอะ ใครชอบเนินต้องมาครับผม น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ชัน พอสมควร หลายเนินด้วย ไฮไลท์อยู่ตรงขากลับเลยครับผม
ใช้เวรกรรม
ชดใช้เวรกรรมครับ ถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วครับ เวลา1 ชั่วโมง 36 นาที ยังมีข้างหลังอีก 5 คันนะครับ ตามมา ข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับ พี่สมชาย พี่อู๊ด เหนื่อยครับ หัวใจไม่รู้เท่าไหร่ ลืมมาสาย heart rate มา พี่สมชายเป็นไงครับ เหนื่อยไหมพี่
เกินเหนื่อยแล้ว
เกินเหนื่อย พี่อุ๊ดเขาบอกยังชิวอยู่เลย เดี๋ยวจะกลับอีกสักรอบ
อากาศแย่แน่
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ นี่ครับ อยู่กันเกือบครบละเหลือ2 คน พี่เล็กก็มาแล้วนะครับผม พี่เล็กเป็นไงบ้างพี่
ยอด I have a what apple
ดีดีเพิ่ม
เบอร์มาแล้ว เจอเนินจนเบอร์มาแล้วครับผม พี่เล็กยังบอกว่ายัง สบายอยู่ วัดกันที่ขากลับ ขามานี่ยังไม่เหมือนวอร์ม
กีแม่งสไลด์โค้ง ลงเร็วไปหน่อย
เดี๋ยวเจอตอนขากลับครับผม
ไป 28%
อ้าว ขึ้น 28% อีก ชิบหายละ
ขึ้นไปถ่ายรูปเหรอ
ฮะ
ยิ่งขึ้นไปก่อนถ่ายรูปเลย
แค่นี้กันครับผมสวัสดีครับผม ying TTL นะครับผม ตอนนี้ก็ห้วยแม่ขมิ้นขากลับ อยู่กันครบครับผม พี่จุง พี่อู๊ด พี่ลาม พี่เล็ก พี่ออสข้างหน้าครับ พี่ป๊อป พี่สมชายข้างหน้า ก็อีกประมาณสัก 40 กิโล ขากลับนี่ สดๆ เนินตรงศาลเจ้า มีไม่ผ่านหลายคนครับ โอเคครับ